น้องแบ๊วชอบหลังชั่งสวัสดีค่ะ
ยังมีเจ้าเงาเงาขึ้นฮอดบ่สวงขึ้นฮอดบ่สวงขึ้นฮอดบ่สวงคนว่าเคยหยอกและเป็นแฟนแต่กี้เดี๋ยวนี้ผู้ไม่ห่วงยังเป็นห่วงอายบ่มีวันจางบ่มีหยังมาลบเลือนอายใดคนอยู่ในใจยัง
สวัสดีทีเด็ด7 สีอาทิตย์นี้นะคะชอบหลังชั่ง ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ พักยก 24 หรือ @pk24 จด ID ไลน์ไว้นะคะ มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ป การเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตี @pk24 @pk24 พักยกดีๆที่น้องแบ๊วเลือกให้ต้องพักยก 24 นะคะ เรทมวยไทย7สีล่าสุดนะคะณเวลานี้คู่ที่ 1 เรทเปิดไปที่เพชรตะวันเป็นต่อ 2-1 และคู่ 2 เรทเปิดไปที่เสมอ นิติกรมุมน้ำเงินนะคะ และคู่ 3 เรทเปิดไปที่เพชรกล้าราคาต่อรอง และคู่ที่ 4 เรทเปิดไปที่เอกลักษณ์เป็นต่อ 5-4 ค่ะ มาดูน้ำหนักชั่งวันนี้นะคะเมื่อเช้านะเจริญดวงบุรณามวยไทยชั่งได้พอดีพิกัดนะคะ 112 ปอนด์ส่วนเพชรตะวันเพชรจินดาก็ชั่งได้พอดีนะคะ ส่วนคู่ 2 โรบอคอปออูดอุดรชั่งได้เมื่อเช้า 112.4 ก็ลด 0.4 นะส่วนนิติกรส่วนน้ำทานคีรีชั่งได้พอดีพิกัดค่ะ และคู่ 3 สิงห์ดำกาแฟโฟกัสชั่งได้ 121 พอดีนะคะ ส่วนเพชรกล้าอินไฟสไตล์ก็ชั่งได้พอดีพิกัดนะคะ 121 ปอนด์และคู่เอก เอกลักษณ์สอสมานการเมนเมื่อเช้าชั่งได้ 124.2 ก็เกินมา 0.2 ค่ะ ก็ลดนิดหน่อย ส่วนเพชรน้ำงามนะคะเมื่อเช้าชั่งได้ 125 ปอนด์ก็ลด 1 ปอนด์ค่ะ คู่ที่ 1 เรทเปิดไปที่มุมน้ำเงินเพชรจินดาเป็นต่ออยู่ 5-2 นะคะ ต้นๆไม่หล่นไม่ร่วงกินไปนะปลายๆมาความเป็นมวยเพชรจินดาดีกว่าบทเบียดบี้ขย่มตีมียุบมีช้าเห็นแน่ๆใส่ไปค่ะน้ำเงินเป็นต่อ 5-2 ก็ต้องต่อนะคะ คู่ที่ 2 โรบอคอปออูดอุดรเจอกับนิติกรส่วนน้ำทานคีรีคู่นี้เรทเปิดไปที่มุมน้ำเงินราคาเสมอนะคะ มุมน้ำเงินได้ใหญ่ได้ยาวนะคะ เหลี่ยมทรงมวยพอๆกันนะคะ ความฉลาดหลักเหลี่ยมมวยหัวจิตหัวใจมวยหนูมองว่าบูสู้ดีเหมือนกันนะคะ แค่ความเป็นมวยกระดูกมวยดูอ่อนกว่านิดหน่อย เป็นรุ่นพี่3 ปีนะมุมแดง หนูก็มองว่านิติกรจะเอาตัวรอดได้นะคะจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ความฉลาดหัวจิตหัวใจบูสู้ดีแน่นอนค่ะ คู่นี้กินกันที่เข่าในนะคะ ฟันธงค่ะ นิติกรจะเป็นฝ่ายชนะ คู่ที่ 3 มองจากรูปแล้ว สิงห์ดำเตี้ยกว่านิดหน่อยเนาะสัดส่วนความหนานี่มองว่าไม่เสียเปรียบนะคะ คู่นี้เลยเปิดไปที่มุมน้ำเงินนะ เพชรกล้าราคาต่อรอง คู่นี้นะคะ วัดดวงไปเลยค่ะ หนูชอบไปที่สิงห์ดำนะคะ มองว่าถ้าเพชรกล้าทนได้ก็ทนไปค่ะ มีเตะค่ะท่อนแน่ๆนะคะ ขนาดเพชรมงคลยังยอมมาแล้วเพชรกล้าเป็นใครจะสู้ได้ ฟันธง ส่วนคู่เอกนะคะดูจากรูปหลังชั่งนะคะ ก็เอกลักษณ์ก็เตี้ยกว่านะคะส่วนเจ้าเพชรน้ำงามก็ดูสูงกว่าแต่ความหนาสัดส่วนนะคะเอกลักษณ์มองว่าเอกลักษณ์หนากว่านะคะเตี้ยกว่านิดหน่อยคู่นี้นะคะต้นๆไม่หล่นไม่ร่วงนะปลายมาเสร็จเอกลักษณ์นะคะเข่าวงในเหนียวแน่นแน่นอนค่ะต้นๆอาจจะมีศอกของเจ้าเพชรน้ำงามนะมีศอกให้ลุ้นวินาทีทองได้ตลอดนะคะถ้าเอกลักษณ์ทนได้ ยืนให้อยู่นะคะปลายมาเสร็จเอกลักษณ์แน่ๆค่ะคู่นี้มองว่าบารมีมวยล้ำกันนิดหน่อยนะคะเอกลักษณ์จะเป็นฝ่ายชนะยังไงก็ยังชอบมากๆและชอบไปที่เอกลักษณ์จะเป็นฝ่ายชนะค่ะ เรทเปิดต่อไม่แพงนะคะต่อไปค่ะ5-4ต่อฟันธง ทีเด็ด7สีอาทิตย์นี้หันหลังเล่นไปตามนี้ค่ะเฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนรายการและขอให้ทุกๆท่านนะคะโชคดีเป็นของคนรักน้องแบ๊วนะคะ
สู่ชีวิตของคนเพียงหนึ่งคน ที่อาจสับสนเดินตามใครบอกไว้ มันในมันท้อในทางที่ไม่ใช่ แต่สุดท้ายก็รู้ต้องการอะไร ก็เป็นตัวเองวันนี้ มันก็ดีที่สุดแล้ว รู้สึกดีที่ได้ใช้ทุกลมหายใจเพื่อใครสักคนกับเรื่องราวที่โหดร้าย